คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกครอบครัว สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ทุกๆท่านครับผมก็วันนี้ผมมีฟุตบอลมานำเสนอสำหรับสกอร์สูงแรกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป วี ไอ พี เฉลยประจำวันที่ สาม เดือน เก้า หกสี่ นะครับ คนที่จะได้ดูคลิปนี้เนี่ยสำหรับกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับและตอนนี้เนี่ยทาง สี่สิบห้า นาทีเนี่ยมีการเปิดบริการรูปแบบใหม่นะครับ ครอบคลุมผู้ที่ต้องการที่จะซื้อรายวันแล้วนะครับ พร้อมวันไหนเราก็ซื้อวันนั้นนะครับ เพียงในราคา สิบห้า บาทต่อวันเท่านั้น และทางเราเนี่ยจะคัดคู่ที่ดีที่สุดนะ จำนวน ห้า คู่ต่อวันเป็น วี ไอ พี หนึ่ง สอง สาม และผลงานพี่เสือที่มีอันดับที่ดีที่สุดนะ หนึ่ง และ สอง นะครับ และตอนนี้เนี่ยทางเราเนี่ยมีการเปิดระบบทดลองซื้อขายผ่านทางแอดมินแล้วนะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ และเดือนตุลาคมที่จะถึงเร็วๆนี้เนี่ย จะมีการเข้าใช้หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ สามารถฝากเงินผ่านหน้าเว็บเพื่อซื้อสื่อแล้วนะครับ วันไหนที่ไม่ใช้ก็ไม่ต้องเสียอะไร พร้อมใช้วันไหนเราก็ค่อยกดซื้อวันนั้นนะครับ และเมื่อเว็บไซต์เสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ย ทางเราเนี่ยจะมาแนะนำการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะ สมาชิกสามารถสั่งซื้อผ่านทางแอดมินได้แล้วนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็แอดไปเลยนะครับ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก็วันนี้พี่หมาขอไปฟุตบอลเช็คดิวิชั่นสามนะ อ่า เป็น เอ็ม เอส เอฟ แอล นะครับ คู่ระหว่าง เอฟ ซี ฮารูซินเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนวิโซซีนาจิลาวาบีนะครับ เตะเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้า นาทีนะครับ ซึ่งคู่นี้เนี่ยมันออกราคามาแบบแบบชนิดแปลกเอามากๆนะครับ ทั้งที่รู้ว่ามาทางเจ้าบ้านเนี่ยเต็มตัวซะเหลือเกิน แต่ว่าราคาเนี่ยมันมันแปลกนะสำหรับวันนี้และราคาพูอะไรเนี่ยมันก็แปลกไปหมดเลย ก็มาเริ่มต้นเลยนะ เจ้าบ้านเนี่ยเตะไปทั้งหมด ห้า นัดนะครับ ชนะ สอง แพ้ สาม นะครับ กดประตูไปทั้งหมด แปด ประตู เสียประตูให้คู่แข่งเนี่ย หก ประตู มีคะแนน สิบสอง คะแนนรั้งอันดับที่ สิบสอง นะครับ ส่วนทีมเยือนเนี่ยวิโซซีน่าเนี่ยแข่งไปทั้งหมด ห้า นัดนะครับ ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม กดประตูคู่แข่งไปถึง เจ็ด ประตู และเสียประตูให้คู่แข่งถึง สิบเอ็ด ประตูนะครับ เก็บคะแนนได้ สี่ คะแนนรั้งอันดับที่ สิบห้า นะครับ สถิติของบอลคู่นี้เนี่ยเจอกันไปทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบ เนี่ย อารูซินเนี่ย ชนะไปทั้งสองครั้งนะ และแพ้ไปหนึ่งครั้งนะ และอารูซินเนี่ยกดประตูใส่วิโซซีน่าเนี่ยถึง ห้า ประตู แล้วก็เสียประตูให้วิโซซีน่าเนี่ยก็ ห้า ประตูเหมือนกัน และสองนัดล่าสุดเนี่ยที่เจ้าบ้านเล่นในบ้านเจอวิโซซีน่าเนี่ย มีประตูครึ่งแรกให้เราเห็นนะ หนึ่งนัด และอีกหนึ่งนัดเนี่ยไปยิงครึ่งหลังกัน สามสี่ ลูกเลยนะครับ ส่วนราคาวันนี้นะที่เปิดมานะคือมาให้เจ้าบ้านต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับราคาแรกเริ่มเนี่ยต่อลูกควบก่อนจ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ ให้รองทีมหลังบ้านจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับส่วนราคาสูงเนี่ยเปิดมา สามจุดสองห้า จ่ายสูง ศูนย์จุดเก้าแปด จ่ายต่ำ ศูนย์จุดแปดสาม ส่วนราคาพูเนี่ยให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดห้าสาม และให้พูเสมออยู่ที่ สี่จุดศูนย์ ให้พูทีมเยือนชนะ สี่จุดเจ็ดห้า นะครับซึ่งราคาพูตรงนี้บ่งบอกเลยว่าภาษีของเจ้าบ้านเนี่ยดีกว่านะครับแต่ไม่รับประกันเรื่องการชัยชนะจะคว้าสามแต้มได้นะครับเพราะราคาพูเนี่ยมันแปลกเอามากๆและไม่ค่อยจะสนับสนุนทางเจ้าบ้านเลยคือมันออกราคามาแบบว่ายังไงอะไม่เชื่อมโยงกันเลยนะและเจ้าคิดว่าเจ้าบ้านเนี่ยที่ออกราคามาแบบนี้ คือได้เปรียบตรงที่เล่นในบ้านเท่านั้นเองนะครับผมมองอย่างนี้นะและราคาล่าสุดเนี่ยราคาปัจจุบันเนี่ย ไหลให้เจ้าบ้านเนี่ยไหลลงนะมาต่อหนึ่งลูกและจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ให้รองหลังบ้านจ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์สาม ก่อนที่จะมาไหลลง หนึ่งลูกเนี่ยมีการไหลครึ่งครบลูกให้เราเห็นด้วยนะ ส่วนราคาสูงเนี่ย คงที่นะอยู่ที่ สามจุดสองห้า จ่ายสูงน้ำ ศูนย์จุดเก้าห้า จ่ายต่ำ ศูนย์จุดแปดห้า และราคาพูเนี่ยให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดสี่ห้า และให้พูเสมออยู่ที่ สี่จุดสี่สาม และให้พูหลังบ้านชนะ ห้าจุดเจ็ดห้า ซึ่งถ้าดูจากพูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเจ้าเนี่ยให้ยังให้ความสำคัญกับเจ้าบ้านเหมือนเดิมนะครับแต่พูชนะของบอลที่ต่อหนึ่งลูกเนี่ย กับสนับสนุนทีมเจ้าบ้านเต็มตัวเลยนะครับและพูเสมอ สี่จุดสามสาม เนี่ยสำหรับบอลที่ต่อหนึ่งลูกเนี่ย มันเข้าศูนย์หมดเลยนะแต่เราอย่าลืมไปว่าลักษณะราคาแรกที่เปิดมาคือไม่ขาดนะครับทั้งราคาแฮนดิแคปและราคาพูเนี่ยไม่สนับสนุนกันสักเท่าไหร่นะซึ่งผมมองว่าไม่ใช่งานง่ายของทีมเจ้าบ้านนะครับ และ และที่ผมแปลกอย่างหนึ่ง เรทแรกที่มันออกมาเนี่ยมันไม่ค่อยจะสมดุลนะผมบอกเลยว่าไม่ค่อยจะสมดุลนะ ส่วนราคาสกอร์สูงแรกเนี่ยเปิดมาลูกควบลูกครึ่งนะครับจ่ายน้ำจ่ายสูงเนี่ย ศูนย์จุดแปดสี่ จ่ายรอง ศูนย์จุดเก้าหก และแฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ยให้เจ้าบ้านมาต่อปอปอเท่านั้นนะจ่าย ศูนย์จุดเจ็ดแปด และรองหลังบ้าน หนึ่งจุดศูนย์สี่ ส่วนพูเสมอครึ่งแรกของบอลคู่นี้เนี่ยเปิดมา สองจุดห้าหนึ่ง และให้พูเจ้าบ้านชนะครึ่งแรก หนึ่งจุดเก้าสี่ และให้พูหลังบ้านชนะครึ่งแรกอยู่ที่ สี่จุดเก้าศูนย์ นะครับ ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบ สี่ห้า นัดหลังสุดของสองทีมนี้เนี่ย ผมจึงมองนะว่ามีประตูทั้งสองฝั่งนะครับและสถิติการออกเยือนของวิโซซิน่าเนี่ยสามนัดที่ออกเยือนล่าสุดเนี่ยมีประตูครึ่งแรกให้เห็นทั้งหมดนะครับส่วนเจ้าบ้านเนี่ยสามนัดหลังสุดที่เฝ้ารังเนี่ย ก็มีสกอร์ให้เห็นครึ่งแรกถึงสองนัดเลยนะ และเจ้าบ้านเนี่ย คือผมมองว่า เล่นมันเล่นในบ้านกับแบกราคาอย่างเงี้ยผมมองว่า เจ้าบ้านทำได้นะแต่ผมคิดว่าเจ้าบ้านเนี่ยถ้าจะชนะเนี่ยผมมองว่าน่าจะชนะไม่ขาดนะสำหรับบอลคู่นี้อาจสกอร์อยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ และถ้าเรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดที่เจ้าบ้านเล่นในบ้านเนี่ยถ้าถ้ารวมทุกรายการนะเฉลี่ยการได้ของมันน่ะทุกครั้งที่เล่นในบ้านห้านัดนะเฉลี่ยมันได้ หนึ่งจุดหก ลูกนะเสียถึงห้าก็แปลว่าเฉลี่ยก็แปลว่าเสียเฉลี่ยนัดละหนึ่งลูกส่วนหลังบ้านเนี่ยออกนอกบ้านเนี่ยเฉลี่ยการเยือนห้านัดหลังสุดของมันเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับแล้วก็เสียเก้าเนี่ยก็แปลว่าวิโซซิน่าเนี่ย ทำประตูคู่แข่งได้ หนึ่งจุดสี่ ประตูแล้วก็เสียประตูให้คู่แข่งในฐานะทีมเยือนเนี่ย หนึ่งจุดแปด ประตูนะสำหรับบอลคู่นี้ซึ่งทั้งหมดที่ผมวิเคราะห์มานะครับ ลักษณะพูที่เปิดมาคือตอนแรกเนี่ยไม่มั่นใจเลยว่าเจ้าบ้านจะคว้าสามแต้มได้หรือเปล่าเพราะราคาพูเนี่ยตั้งต้นเนี่ยมันออกราคามาแปลกมากๆสำหรับทีมนี้กับราคาแบบนี้และล่าสุดเนี่ยราคาปัจจุบันเนี่ย มันจะออกแนวเอียงมาทางเจ้าบ้านเลยนะครับแต่พูปัจจุบันเนี่ยก็ยังให้เจ้าบ้านเนี่ยแบกราคาแบบนั้น เกมเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นฝ่ายเจ้าบ้านนะครับที่จะต้องเปิดหน้าเกมใส่ผู้มาเยือนอย่างวิโซซิน่าอย่างแน่นอนนะครับเพราะแบกราคาแบบแบบนี้คือตอนแรกอะแบบราคาไม่ค่อยแบกราคาไม่ค่อยขาดมาแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งเอามากๆนะ ส่วนหลังบ้านเนี่ย สภาพทีมก็ถือว่าใช้ได้นะถ้าเราดูฟอร์มเนี่ยเป็นทีมที่กล้าได้กล้าเสียนะครับดูจากสี่ห้านัดหลังสุดที่แข่งไปก่อนหน้านี้เนี่ยจุดตรงนี้แหละมันจะมาเข้าทางเกิดการมีสกอร์เกิดขึ้นอย่างแน่นอนแล้วครับและราคาสกอร์สูงที่เปิดมา สามจุดสองห้า นิ่งๆแบบนี้เนี่ยซึ่งผมมองว่าต้องมีอะไรสำหรับบอลคู่นี้อย่างแน่นอนครับผมมองว่าการจ่ายราคาออกมาแบบนี้เนี่ยลุ้นประตูและเสียประตูกันทั้งสองฝ่ายครับก็ วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกอาลูซินนะครับฟุตบอลเช็คเปิดบ้านรับการมาเยือนวิโซซิน่าจิกลาวาเตะเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านาที ถ้าครึ่งแรกไม่มาเนี่ยตามย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ นะครับและใครที่อยากได้ทัศนะแบบรายวัน ก็มีให้เรานะครับห้าคู่ต่อวันเนี่ยก็แอดไปเลย แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด นะครับ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ที่เดียวเท่านั้นนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ